ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Vanguards นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว Ayase Seiko นะครับอืมหรือว่าคุณยายของเรานั่นเองนะครับทุกคน โอเคไป เดี๋ยวเราไป อีโวกันเลยดีกว่านะครับอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวให้ดู passive ก่อน อีโว นะครับ passive ก่อน อีโว นะครับเป็น Nessie Blessing นะครับเป็นการทำ damage กับบอสแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนอ่ะแล้วก็เป็นธาตุ Unbound นะครับโอเค ไป อีโว เลย นะครับอ่ะซึ่ง ของในการ อีโว นะครับจะต้องมีไม้เมสบอลไม้เบสบอลนะครับอ่ะแล้วก็คิว เจ็ดพันห้าร้อย คิวนะครับโอเค หลังจาก อีโว นะครับจะเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแอนิเมชันใหม่ อ่าสองท่านะครับแล้วก็ passive ใหม่หนึ่งอันนะครับ passive ใหม่นะครับเป็นอ่า Blessing Barrier นะครับอ่าเป็นการ โจมตีแล้วติด burn นะครับ damage burn เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตีเร็วขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกครั้งที่อ่า โจมตี มอนที่ติดอ่า burn อยู่นะครับแล้วก็จะตีเร็วขึ้นเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าเกิดว่าเราโจมตีตัวที่มันติด burn อยู่นะครับโอเค อีโวเลยนะครับทุกคน นี่โอเค นะครับอ่ะ ซึ่ง buff ที่ผมใช้อยู่นะครับเป็นโซล่านะครับโอเคเดี๋ยว มี cosmetic หรือเปล่า อ่าโอเคมี cosmetic ด้วยนะครับ นี่นะครับ cosmetic จะเป็นท่าถือกระบอง ครับโอเคไป อ่าแล้วเดี๋ยวผมจะทำการใส่ familiar เข้าไปด้วยนะครับนี่ นะอันนี้จะเป็น ยาย speed ของธาตุ Unbound นะครับจะเพิ่ม damage สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเพิ่มโอกาสติดคีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ damage คีเนี่ยแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคใส่เข้าไปเลย นะครับอืมโอเค ไปเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะ ไปครับ อ่ะ มันต้องโหดมากแน่ๆสำหรับคุณยายที่เป็นตัวรับอยู่ใน ด่านนะครับ แต่ผมคิดว่า damage น่าจะไม่เวอร์นะเพราะว่ามันมีอ่าสถานะมาให้ด้วย โอเค ไปเดี๋ยวเราวางเลยนะครับอ่ะใช้เงินวางนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับวางได้ทั้งหมดสามตัวนะ โอเค โอเค นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูแอนิเมชันก่อน โอเค นะครับอ่ะ นี่นะครับอ่ะแอนิเมชันนะครับโอ้ตีไล่ฮิตด้วยนะ เป็นการพุ่งไปนะครับแล้วก็ใช้ไม้เบสบอลนะครับทุบไปเรื่อยๆนะโอ้ หลายฮิตอยู่นะเมื่อกี้ ใช้ได้นะครับ ปั๊บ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  เฮ้ยดิ ตีหลายฮิตจัดนะครับอืมแล้วก็การโจมตีนะครับเป็น circle นะวงก็ ค่อนข้างใช้ได้นะครับโอเค เดี๋ยวพักตังสักครู่หนึ่ง เฮ้ย แล้วก็ติด burn เลยนะครับทุกคน สุดยอด ติด burn ตั้งแต่ขั้นแรกเลยนะครับ เฮ้ย ใช้ได้นะ เออ ทำไปเล่นนะครับทุกคน คือ คือดีอยู่นะ ติด burn ตั้งแต่วางเลยนะครับ เฮ้ย เจ๋งอยู่นะ เออ แต่ว่า เออ นี่ไง ลบละสาม ลบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือตีเร็วขึ้นนะครับ โอเค ใช้ได้ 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 โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะวางแยกให้ดูนะ อ่ะ ตัวนี้นะครับ ที่ passive ไม่ทำงานนะครับ โจมตีอยู่ที่ หกจุดสอง วินะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ห้าจุดสอง วิ เฮ้ย มันก็ ตีเร็วอยู่นะ เออ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มตังก่อนนะ คือ มันก็ใช้ได้นะครับทุกคน คือติด burn ตั้งแต่ขั้นแรกนะ แล้วตีหลายฮิตด้วย สุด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  โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มอัพกันดีกว่านะครับ อ่ะ ขั้นแรกนะครับ ใช้เงิน สองพันหนึ่งร้อย นะครับ damage จะเป็น สี่พันห้าร้อยแปดสิบ ห้าจุดสอง วิเท่าเดิมครับ ระยะ ยี่สิบหกจุดเจ็ด นะครับ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ อ่า ใช้เงิน สามพันสองร้อยยี่สิบ นะครับ เอ้ย สามพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ damage จะเป็น ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ สี่จุดแปด วิโจมตีระยะ ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ เป็นแอนิเมชันใหม่นะครับ เป็น Burning Swing นะ ปุ๊บ ไปได้ไง อ่า การฟาดฮิตเดียวนะครับ อ่ะ แล้วก็ออร่าที่เปลี่ยนเป็นสีแดงนะนะ อ่า โอเค แล้วก็วงเนี่ยจะใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดู ปั๊บ อืม น่าจะติด burn ด้วยนะ เออ โอเค ไป ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน สี่พันสี่ร้อย นะครับ damage จะเป็น เจ็ดพันเก้าสิบ นะครับ สี่จุดแปด วิเท่าเดิม ระยะ ยี่สิบเก้าจุดสอง นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับ damage จะเป็น เก้าพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ สี่จุดแปด วิ ระยะ อ่า สามสิบ แล้วกันนะครับ ตีเป็นเลขกลมๆเลยนะ เออ ระยะ สามสิบ นะครับ โอเค โอเคนะครับ อ่ะ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน หกพันเจ็ดร้อย นะครับ damage จะเป็น หนึ่งหมื่น หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ห้าจุดหก วิ โจมตี ระยะ สามสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แล้วก็แอนิเมชันใหม่ Tailman Barrier นะครับ เฮ้ย นะครับ อ่ะ วงก็จะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ โอ้ เหมือนจะใช้ยันปะ ใช้ยันในการโจมตีปะ ขอดูหน่อย เหมือนจะใช้ยันเลยนะครับ นี่ ปั๊บ อ่า ถูกต้องนะครับ เป็นการวาด อ่า อาณาเขตลงไปบนพื้นนะครับ แล้วก็ระเบิดออกมานะ นี่นี่นี่ เฮ้ย แล้วก็ติด burn ได้ด้วย ใช้ได้อยู่นะครับทุกคน โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ damage จะเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ห้าจุดสอง วิโจมตีระยะ สามสิบห้าจุดหก ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน แปดพันแปดร้อย damage จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ห้าจุดสอง วิโจมตีระยะ สามสิบหกจุดเก้า โอเค อ่ะ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน เก้าพันห้าร้อย damage จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบ สี่จุดแปด วิโจมตีระยะ สี่สิบจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็แอนิเมชันใหม่เป็น อ่า อะไรเนี่ย N อะไร N Enchant Barrier นะครับ อืม โอเค อัพเลย อ๋อ อ๋อ ก็จะมีวง ไอ้วงเวทอะเพิ่มขึ้นมาอีกวงหนึ่งนะครับ โอเค เออ แล้วก็วงการโจมตีก็ใหญ่ขึ้นด้วย โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองร้อย นะครับ damage จะเป็น หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสิบ นะครับ สี่จุดแปด วิโจมตีระยะ สี่สิบห้าจุดแปด นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ damage จะเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบ นะครับ สี่จุดห้า วิโจมตีระยะ สี่สิบแปดจุดสาม นะครับ โอเค โอ้ย ได้อยู่นะ damage สองหมื่นสี่พัน เลยเหรอ โอ้ ใช้ได้อยู่นะครับทุกคน คือติด burn damage ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ระยะเนี่ยก็ระยะก็กว้างอยู่นะ เออ ตีเร็วด้วยนะครับ อืม อืม อ๋อ โอเค ผมเข้าใจแล้ว passive แรกนะครับ ไอ้ Nessie Blessing นะครับ คือถ้ามันมีบอสอยู่ในทางเดินเนี่ย damage มันจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่ทำ damage กับบอสแรงขึ้นนะ เออ คือถ้ามีบอสอยู่ มีแบบ อ่ะ สมมุตินะครับ มีบอสเดินออกมาใช่ไหม damage ของเจ้า อ่า คุณยายเซโกะเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าบอสตายเนี่ย damage ก็จะกลับไปเท่าเดิมนะครับ อืม โอเค มันก็อารมณ์เหมือนตีบอสแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าเนี้ยจะเพิ่ม damage ไปในตัวเลยนะครับ อืม ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ สำหรับคุณยายเซโกะนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ